โปรดทราบครับที่นี่สถานีบ้านหมี่ที่นี่สถานีบ้านหมี่ผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงสถานีบ้านหมี่ก่อนลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องครับ จอดที่ในชานชาลาที่ 4 เป็นรถธรรมดาตู้ล่องขบวน 210 โดยรับส่งผู้โดยสารจากบ้านตาคลีปลายทางกรุงเทพหัวลำโพง มีตั๋วใช้ในการโดยสารเรียบร้อยและนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจากที่นั่งบนขบวนรถที่เรียบร้อยครับ
อืม
ขบวนรถที่นี้จะจอดรอหลีกกับรถเร็วด้วยขึ้นครับ สำหรับท่านผู้โดยสารมีตั๋วใช้ในการโดยสารไปกับรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวน 109 โดยรับส่งผู้โดยสารจากกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเชียงใหม่ นำสิ่งของสัมภาระของท่านข้ามไปรอรับผู้โดยสารชานชาลาที่ 3 ครับ ขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวน 109 โดยรับส่งผู้โดยสารจากกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเชียงใหม่นำสิ่งของสัมภาระของท่านข้ามไปรอรับผู้โดยสารได้ในชานชาลาที่ 3 ครับ สำรองที่ไว้กับรถนอนปรับอากาศชั้น 2 และรถนั่งชั้น 2 พัดลมนะครับ ตู้ของรถที่ท่านสำรองไว้ทางตอนท้ายของขบวนรถครับ